ดูนะครับ เด็กสามขวบทำกับข้าวเป็นแล้วนะครับ เฮ็ดกับข้าวเป็นบู๊เด็ดผักเป็นพร้อมนะ เอี่ยยังเฮ็ดบ่เป็นนะเอี่ยนะ
หนูทำอะไรคะ
เก่งแท้วะ โอ้ซอยแม่ซอยพ่อได้แล้ว
เด็ดเป็นด้วยเนี่ยเด็ดเด็ดเด็ดผู้เดียวด้วยนี่นี่นี่เดี๋ยวโชว์ก่อน
เก่งเกิน
คนเดียวนะคะ เด็กคนเดียวเลยไม่มีใครช่วยนะคะ เก่งมาก
นี่เขาจะคัดกะเพรา
ใบเป็นใบนะคะ
ก็จะผัดกะเพรานะครับ พริกพริกแห้งห้องต่างล่างนะล้างก่อนนะครับพริกแห้ง เขาไปตากนะครับ ฝุ่นฝนเต็มเลยนะ สกปรก ต้องล้างนะครับ เดี๋ยวให้น้อง คุณแม่ก็หั่น คุณลูกก็เด็ดไปกะเพรา พ่อก็ตำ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  ไปอยู่หน้าพ่อเลยหน้าพ่อดำกลับจากบ้านมา ดูคุณลูกเลยเด็ดเป็น <laughs> เดี๋ยว เก่งมากๆเลย กระทาง ไพ่ว่าไพ่ว่าบ่เก่งกระทางพอมาเก่งเว้ยสำหรับลูก เออทำไมอ่ะ แค่นี้ก็ถือว่าเก่งแล้ว ถือว่าเอ้ยกระเด็ดกระเพราไพ่กระเด็ดได้ทาง ลูกฉันเก่งเด็ดกระเพราได้ เนาะ
โอ้เด็ดเกลี้ยงเลย
ไม่ มันมันก็ง่ายๆแหละแต่ว่ามันเด็กไงเข้าใจป่ะ ความสามารถของเด็กอ่ะเออ โอ้ยรถจนเหรียญจนก่อนคุณน่ะ เด็ดสวยด้วยนะ หมดก้านเลยอ่ะ แค่นี้แหละบ๊ายบายกระดาษบ๊ายบาย